กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน น้องพลเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับผมท่านผู้ชม แอดมินของเฮาถึงว่าได้ไปตามครับผมงวดที่ผ่านมา หกห้ากับเข่าตรงๆหกสามกับเข่าจังๆครับผมท่านผู้ชม และคลิปแรกที่แอดมินของเฮาทั้งจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นส่งมาให้พ่อเที่ยงเนาะน้องพลฝันว่าเทวดาพาขึ้นหอขึ้นไปเอาเลขอยู่ทั้งสวรรค์ครับผมได้เลขหางเดียวเด้ หกเจ็ดหกเจ็ดหางเดียวแต่ว่าน้องพลว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เลยเขียนให้เป็นหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้าย เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับผมท่านผู้ชม น้องพลฝันดีอีกแล้วครับผม ฝันว่าผีผู้เฒ่า เอาเลขมาให้สามตัวแดงจึ้งคืนครับผม เออ พอเที่ยวว่าหลายคนหลายท่านคือสิอยากหูจักแล้วเนาะว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดเนาะครับผมเนาะผู้ใดอยากหูจักก็เตรียมซื้อปากกาไว้เด้อครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าท่านใดแคปหน้าจอเป็นก็แคปไว้ถ้าเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ไปครับท่านผู้ชมว่าหลายยายห่างเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันต่อก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณช่องบ่าวทีหนุ่มอีสานใต้ ที่สนับสนุนคลิปดีๆตัวเล็กๆไปแบ่งปันให้พี่น้องทั้งช่องสตาร์ดา channel เนาะครับผมเนาะ ไปครับบ่หลายยายห่างเดี๋ยวไปฟังเบิ่งบางช่วงบางตอนจากปากน้องพลว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดครับผม
ความฝันในคลิปแรกฝันว่าจังไหนก็เอา
ฝันฝันว่า มีคนชุดขาว
ครับ
อันพาผมไปขึ้นทางเทิง
ข้างเทิงนี่คือ
คือบนฟ้าครับ
บนฟ้าบนสวรรค์เพิ่นละเอาบอกง่ายๆ
แม่ แม่น แม่นแม่น
ภาษาพื้นบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
เออพาไปขึ้นสวรรค์
แม่นไปขึ้นสวรรค์ชุดขาวนั้นพาผมไปขึ้นหอดสวรรค์นี่แหละหอดเห็นพูดละเห็นทุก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 อาจารย์ทุกองค์นั่นแหละครับอยู่ข้างบน
ครับ ครับ อื
แม่นครับวันนี้เขาก็ให้ผมก็เลยลงกราบเพิ่นก็เลยถามผมว่าอยากได้หยัง
ม
ผมก็ว่าอยากมาซอยพระอาจารย์เนาะว่าพูดความจริงอ่ะอยากมาซอยพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าอยากซอยหยังเพิ่นผมก็บอกว่าอยากเฮ็ดถนน
อืม ครับ
นั่นเข้าวัดเพราะว่าทางที่ว่าเฮาเวลาคนตายก็
อืม
เขาบ่มีทางย่างเขาสิย่างเข้าวัดนั่นนี่มันมันบ่คือ
อืม เบิ่งแล้วมันบ่บ่บ่งามเนาะอ่า
งาม แม่นบัดนี้ผมก็เลยบอกเพิ่นว่าผมอยากได้ถนนเข้าวัด เราข้างๆวัด
ครับ
จะได้อันเวลาเขามีคนตายอย่างก็สิได้ย่างเลาะถุนบ่ต้องเขาย่างเข้าวัดนะครับ
อืม หรือพี่น้องเฮาสิย่างไปให้ไปหน้ากันสิสะดวก
แมนครับอันนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เลยเขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ให้ผมไปเบิ้งกันเขาอยากเขาบอกว่าเขาสิให้ ผมก็เลยไปเบิ้ง เขาก็ให้ผมไปเบิ้งในลูกปิงปองนะครับ
ครับ
ที่เขาหมุนนะเขาให้เห็นนะที่ว่าลูก
อืม
สองลูกนะ
อืมอืม
คือลาตุ้มหมุนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
อืม
อืมก็เลยเห็นตัวเลข
แมนเขาก็เลยไปไปหมุนให้ผมเบิ้งเลขนั้นตกลงมาสองเลข คนคนคนนั่นแหละคนที่ว่าสิให้ผมนะครับ
อ่า
มาสร้างวัดสร้างมงนี่นะครับ
ครับ
เขาก็ให้หมุนหมุนหมุนลงมาตกลงมาเขาก็ยกให้ผมเบิ่งก่อนว่าตัวนี้คือตัวใดแต่ว่าเลขแดงจึ้งๆเลยครับ
อื
แต่ว่ายกขึ้นมาเนี่ยคือ
ม
ตัวแรกก็เป็นหก
ครับ
ชัดเจ๋วเลยครับ
ครับ
ตัวที่สองก็คือเป็นเจ็ด
ครับ
ก็ชัดเจ๋วคือเก่าครับ
อืมได้สองตัว
ได้สองตัวครับ
ได้หกเจ็ด
แม่นครับ
อืมก็เลย ยานหกกับหัวกับหาง
แม่นครับ
ก็เลยได้เก้าเจ็ด
แต่เก่าเจ็ดน้ำครับ
อ่าเก้าเจ็ดนี่มันจะไปถือกับเลขอ่าที่ออกว่าเก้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 าเจ็ดเจ็ดเก้าได้เลย
อ๋อปีนั้นนะครับ
เอ อครับอืม
ครับ แล้วนี่เมื่อผมก็เสียงเลขแม่นี่ก็ก็คืออยู่ครับ
อืม
คือตลอดเลยสองสามคืนมากก็เสียงเลขนี้นะ
ครับ
ไว้ก็คืออยู่ครับ
อื
ก็คือแบบโอเคอยู่ครับฝันดีทุกคืนทุกคืนครับ
ม อ่าเออเดี๋ยวก่อนสิไปความฝันล่าสุด เออมีคนมาถาม บอกว่าหลังจากหลวงพ่นได้เลขอาจารย์พ่นได้เลขก็ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่แล้วฝันว่าได้กินเนื้อกินลาบกินก้อย
แม่นครับ
เออก็เลยอยากหูอายุฮะเนี่ย
อายุผมสี่สี่สิบหกปีครับ
อายุสี่สิบหกปี
ครับ
ห่วยมาเข้ากันคักมักคักแต่ละนี่
<laughs> อายุสี่หกปีครับ
เอ อสี่หกหกสี่
สี่หกครับ แม่นครับ
เออเอานะครับท่านผู้ชมก็เป็นอายุของอาจารย์พลเนาะนะครับเอาแล้วล่าสุดนี่มีความเคลื่อนไหวจังไหนนะครับ
แม่ มีความเคลื่อนไหวอยู่ครับเพราะว่าผมฝัน ว่าคนเดิมนี่แหละมาบอกผมแต่ว่าไม่ได้ให้พึ่งขึ้นเทิงเด้คนลงมาตาราง
ครับ
มาบอกผมว่า เขาได้เลขสามตัวมาให้แล้ว
อ๋อ
ว่าเอาสามตัวไปเด้อบักหำสิได้สร้างถนนใดคือว่ามันเข้าอีหลีกับสติเขาสิบอกว่าให้สามตัวไปแล้ว มา
ครับ
เพิ่นให้หกหกเจ็ดสามตัว
โอ
มันมาเพิ่มเพิ่มหกข้างหน้าให้เมื่อคืนครับมาบอกผมเมื่อคืนคนเดิมแหละครับแต่ว่าเขาไม่ได้พาผมไปเทิงแต่ว่าเพิ่นลงมาตาราง
้ ครับ อื ม ครับ
ครับหกหกเจ็ดครับ
อืมหกหกเจ็ด
ครับตัวเดิมครับ
เออเลขบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนครับตัวเดิมครับ
เออเป็นหก
แต่ว่าแต่ว่าหกอยู่หนาซื่อๆครับ
หกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ครับ
กลายเป็นหกหกเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
อืมก็แสดงว่าบ่มีความเคลื่อนไหว
บ่มีครับตัวเดิมครับ
เอ่อแต่ว่า อ่า คลิปก่อนได้แต่เลขสองตัว
ครับแม่น
มาล่าสุดนี่กลายเป็นเลขสามตัวเนาะ
ครับบ่าวที่จะลืมอันเขียนหกหกนำเด้
นะครับอืม ฮะ
หกหกเด้
หกหกป่ะ อ๋อ
<laughs> ถ้ามันออกหกอย่างไร
อ๋อนะครับก็เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหกหกเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับมามือนี้ก็สิเพิ่มเลขอ่าสองชุดได้ก็คืออายุของอาจารย์พ้นแล้วก็อ่าที่ว่าเพิ่มหกมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าคลิปแรกก็คือได้หกเจ็ดกับเก้าเจ็ด
ครับ
นะครับมา มือนี้โค้งสุดท้ายนี่ก็คือได้เลขสามตัวก็คือหกหกเจ็ดนะครับ
ครับผม
ส่วนหกสี่ กับหกหกนี่คือย่านท่านผู้ชมงงนะครับก็เลยตัดให้อาอายุอาจารย์พ้นนี่โอ้ยว่าหกสิบสี่มันโมแมนอายุเพิ่นสี่สิบหก
อ่า
โอ้ย
นั่นจะเอาตัวนี้วะ
ตานายหลายครับท่านผู้ชม
ครับผมท่านผู้ชม อายุน้องพ้นโมเมนหกสิบสี่ด้วยครับผมสี่สิบหกปีแอดมินของเฮาจดผิดเนาะครับผมเนาะไผมากล้องแคปหน้าจอยเบิ่งครับผมคลิปแรกได้หกเจ็ดกับเจ็ดกับ หกเจ็ดเก้าเจ็ดครับผมเพราะว่าเพิ่นว่าหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะคลิปที่สองนี่ผีผู้เฒ่าเอามาให้หกหกเจ็ดหลักอายุของน้องพ้นก็คือสี่หกหกสี่ตัดให้สองตัวก็คือ หกหกเนาะครับผมเนาะเพราะว่าหกเจ็ดมันมีอยู่แล้วอ้าวไผมากก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับผมตัวเลขของน้องพ่นที่ว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วแอดมินของเฮาวาเนาะครับผมเนาะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมไผมากคอยจัดคัดให้เบิ่งพอความสนุกสนานเนาะพอเที่ยงเองก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขายซอยขายสีพึ่งน้องช้างแม่บูชาไปแล้วขายของดีดีกลับมาบูชาให้ลูกครับผม ใครอยากได้ไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา